สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Grandma Various คลิปนี้คุณยายมีวิธีการขยายพันธุ์ฤาษีผสมนะคะ ก็จะมาทำแบบง่ายๆเลยค่ะ ด้วยการปักชำนะคะ 3 แบบด้วยกัน เพื่อให้ท่านผู้ชมเนี่ยได้เลือกนำไปใช้กันนะคะ เราก็มาเริ่มเลยค่ะ เริ่มแรกเลยนะคะ ก็ หาน้ำนะคะ คุณยายก็ใส่แก้วพลาสติกเอาไว้ก่อนนะคะ เพื่อที่เราจะตัดกิ่งค่ะ ตัดกิ่งคุณยายขอนำ2อันนี้ลงก่อนแล้วกันนะคะ คุณยายจะตัดต้นใหญ่เนี่ยค่ะ เราก็เลือกกิ่งนะคะ อันนี้คุณยายตัดไปแล้วค่ะ นี่เห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ ตัดไปแล้ว ตัดไปปักชำแล้วนะคะ วันนี้ก็จะตัดอีกค่ะ ยิ่งตัดก็จะยิ่งแตกเป็นพุ่มนะคะ เดี๋ยวคุณยายก็จะตัดเอากิ่งนี้แล้วกัน นะคะ หนึ่งกิ่ง แช่น้ำไว้ก่อนค่ะ น้องจะได้สดนะคะ ทำ3วิธีก็ตัดสัก3กิ่งแล้วกันนะคะ อันนี้ก็ตัดไปแล้วค่ะ นี่ตัดไปแล้วก็แตกค่ะ แตกออกมา กำลังงดงามเลย ขอเป็น กิ่งอื่นแล้วกัน อันนี้ก็ตัดแล้วเช่นเดียวกัน ขอเป็น กิ่งนี้แล้วกันค่ะ3วิธีก็ขอสัก3กิ่งนะคะ นี่ได้2แล้ว ต้นนี้น้องถูกตัดไปหลายครั้งแล้วค่ะ เดี๋ยวคุณยายขอเอาต้นนี้บ้างแล้วกัน ตัดไปเยอะแล้วค่ะ กำลังแตกใหม่นะคะ ขอตัดต้นนี้ ต้นนี้คุณยายขอตัดกิ่งนี้แล้วกัน นี่ค่ะ เราก็ แช่น้ำไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าเราจะได้ตอนเตรียมวัสดุปลูกนะคะ น้องก็จะยังสดชื่นอยู่ เอาล่ะเราเริ่มวิธีแรกกันเลยค่ะ วิธีแรกเนี่ย วัสดุที่ใช้ปักชำ ก็จะเป็นขุยมะพร้าวอย่างเดียวเลยค่ะ ขุยมะพร้าวแช่น้ำไว้ก่อนนะคะ สักประมาณ 2-3 วันนะคะ เราก็คุณยายใช้กระถางนะคะ ทีนี้กับมะพร้าวสับคุณยายหมดก็เลยใช้ใบไม้แห้งนะคะ ลองก้นกระถางค่ะ แล้วก็นำขุยมะพร้าวเนี่ยค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็กดให้แน่นค่ะ กดให้แน่น กดให้แน่นเลยนะคะ เสร็จแล้วก็ ทำรูค่ะ ทำรู เราจะใส่ไปกี่กิ่งนะคะ ก็แล้วแต่นะคะ นี่คุณยายจะใส่แค่กิ่งเดียว คุณยายก็ทำแค่รูเดียวนะคะ เสร็จแล้วก็เอากิ่งที่เราจะปักชำนะคะ กิ่งที่จะปักชำนะคะเอาใบข้างล่างออกค่ะ ใบข้างล่างนี้ ออกเลยค่ะ ให้เหลือข้างบนนะคะ เพื่อป้องกันการคายน้ำนะคะ น้องเขาจะได้คายน้ำ ไม่เยอะ เราก็เอาออกนะคะ ใบล่างๆ เหลือสักประมาณเท่านี้ค่ะ นะคะ แล้วก็เราทำรูไว้แล้วใช่ไหมคะ ตรงกลางก็ปักน้องลงไปเลยค่ะ แล้วก็กดค่ะ กดวัสดุปลูกให้แน่นค่ะ การปักชำเนี่ยต้องให้วัสดุปักชำเนี่ยนะคะ ติดกับกิ่งที่เราปักชำเนี่ยให้แน่นๆค่ะ น้องเขาก็จะออกรากเร็วค่ะ นะคะ เสร็จแล้วก็รดน้ำเพิ่มค่ะ อันนี้มีความชื้นอยู่แล้วนะคะ เพราะว่า ขุยมะพร้าวที่เราแช่น้ำไว้แล้วนะคะ แต่ก็รดน้ำ ให้ ความชุ่มชื้นอีกรอบนึงนะคะ กดวัสดุปลูกให้แน่น เรียบร้อยแล้วค่ะ นี่คือการปักชำนะคะ ด้วยวัสดุปลูกก็คือขุยมะพร้าวนะคะหนึ่งวิธีค่ะ ผ่านไปแล้วค่ะ มาวิธีที่2ค่ะ วิธี2คุณยายจะใช้ เป็นแก้วนะคะ แก้วขนมเนี่ยค่ะ แก้วพลาสติกคุณยายก็เจาะรูนะคะ เราก็จะใช้วัสดุปักชำ ก็คือทรายค่ะทรายอย่างเดียวเลยค่ะ ก่อสร้างค่ะ ทรายก่อสร้างใส่ลงไปเลยค่ะ ทีนี้ทรายก่อสร้างเห็นไหมคะ ลักษณะของทรายจะมีความชื้นอยู่แล้วเนี่ยค่ะ มีความชื้นนะคะ ให้ชื้นเล็กน้อยค่ะนะคะ ให้ชื้นเล็กน้อย แล้วก็กดค่ะ กดให้แน่น นะคะ เหมือนกันค่ะ จะปักกี่กิ่งนะคะ ก็ทำรูทำร่องให้น้องเขาอยู่นะคะ อันนี้คุณยายจะปักกิ่งเดียว คุณยายก็ทำ เอาอันนี้แล้วกัน นะคะ จะได้เวลาปักลงไปกิ่งน้องจะได้ไม่ช้ำนะคะ คุณยายขอเป็น กิ่งนี้แล้วกันค่ะ กิ่งนี้แล้วกัน อันนี้ก็เช่นกันค่ะ เอาใบล่างออกนะคะ เด็ดใบล่างออก จะตัดออกหรือว่าใช้มือเด็ดออกก็ได้นะคะ ให้เหลือ ข้างบน นะคะ ไม่มากนักประมาณนี้พอค่ะ เสร็จแล้วก็ปักลงไปเลยค่ะ แล้วก็กดค่ะ กดให้แน่น เดี๋ยวคุณยายเติมใส่อีกสักน้อยหนึ่ง กดให้แน่นนะคะ วัสดุปักชำจะต้อง แน่นค่ะ กับกิ่งที่เราปักชำนะคะ น้องเขาก็จะเกิดรากเร็ว แล้วก็รดน้ำค่ะ เช่นเดียวกันค่ะ รดน้ำ เราเจาะรูไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวน้ำก็ไหลออก ก้นกระถาง นะคะ เสร็จแล้วค่ะ นี่เป็นปักชำด้วย ทรายนะคะ วิธีที่2วิธีสุดท้ายแล้วค่ะ วิธีสุดท้ายนี้ก็ ปักชำด้วยน้ำค่ะ คุณยายใช้น้ำเปล่าๆเลยค่ะ น้ำสะอาดเลยค่ะ คุณยายไม่ได้ใส่ เร่งรากอะไรเลยนะคะ ก็เอาใบรากออกเช่นเดียวกันค่ะ แล้วก็ ปักชำลงไปเลยค่ะ ปักลงไปในน้ำเนี่ยค่ะ น้ำเปล่าๆเนี่ยค่ะ ง่ายๆค่ะ ไม่มีอะไรยุ่งยากเลยนะคะ ถ้าสมมุติว่าใบใหญ่เกินไปนะคะ เราจะตัดใบเป็นครึ่งใบก็ได้ค่ะ นะคะ อย่างเงี้ยค่ะ ถ้าใบใหญ่ก็ตัดครึ่งใบอย่างนี้ก็ได้ค่ะ ลดการคายน้ำนะคะ อย่างเงี้ยค่ะ ตัดครึ่งใบ นี่ค่ะ ใช้ได้แล้วค่ะ ก็ปักลงไปเลยค่ะ นี่ค่ะ ให้น้ำเนี่ยค่ะ ให้กิ่งแช่ลงไปในน้ำแบบนี้ เสร็จแล้วค่ะ 3 วิธีนะคะ เดี๋ยวคุณยายจะให้ดูที่คุณยายทำไว้แล้วค่ะ ประมาณ สัปดาห์เศษๆค่ะ ว่า 3 วิธีที่คุณยายทำไว้เนี่ย เป็นอย่างไรบ้างของการงอกรากนะคะ อันนี้เดี๋ยวนะคะ อันนี้ที่เราทำเมื่อกี้นี้ 3 แบบนะคะ ทีนี้มาดูที่ทำไว้แล้วค่ะ ทำไว้แล้ว อันนี้เป็น ปักชำด้วยน้ำค่ะ ที่ทำไปแล้วนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เห็นรากไหมคะ เดี๋ยวคุณยายเอาขึ้นมาให้ดูนะคะ ดูซิว่าปักชำด้วยน้ำประมาณสัปดาห์เศษๆค่ะ นี่ค่ะ รากค่ะ เห็นไหมคะ งดงามมากเลยค่ะ รากยาวเลยค่ะ นี่คือวิธีปักชำด้วยน้ำนะคะ ต่อมาค่ะ อันนี้เป็นปักชำด้วย ขุยมะพร้าวค่ะ ขุยมะพร้าวไหนลองดูสิคะ ขุยมะพร้าวที่ปักชำเป็นอย่างไรบ้าง เดี๋ยวคุณยายแงะขึ้นมาให้ดูนะคะ ว่าการอัตราการงอกรากเป็นอย่างไรใช้ระยะเวลาเท่ากันเลยค่ะทั้ง3วิธีคุณยายทำพร้อมๆกันเลยค่ะจะได้นำมาเปรียบเทียบให้ท่านผู้ชมได้ชมนะคะว่าแต่ละวิธีเป็นอย่างไรบ้าง นี่นะคะ ออกแล้วค่ะ นี่ค่ะ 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 รากของน้องเขานะคะอันนี้ปักชำด้วยขุยมะพร้าวนะคะ ส่วนสุดท้ายแล้วค่ะอันนี้เป็นปักชำด้วยทรายค่ะด้วยทรายเดี๋ยวคุณยายก็จะ แงะขึ้นมาให้ดูนะคะ ว่าปักชำด้วยทรายระยะเวลาเท่ากันเลย ผลของการปักชำเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ค่อนข้างแน่นค่ะค่อนข้างแน่นเดี๋ยวคุณยายต้องค่อยๆนะคะ ค่อยๆเอามาให้ท่านผู้ชมได้เห็น นะคะ เนี่ยนะคะลึกมากเลยค่ะ น้องออกรากลึกมากเลย โอ้กลัวกิ่งจะหักนะคะต้องใจเย็นๆค่ะต้องใจเย็นๆออกแล้วค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะปักชำด้วยทรายนะคะ คุณยายปักชำด้วยทรายไว้3กิ่งด้วยกันค่ะ นี่ค่ะ นะคะ อีกกิ่งหนึ่ง โอ้อันนี้ก็รากเยอะค่ะ ค่ะ เดี๋ยวคุณยายโชว์ให้ดูนะคะ อัตราการงอกของราก ว่า3แบบที่คุณยายทำเป็นอย่างไรบ้างนะคะ อันนี้เป็นปักชำด้วยน้ำนะคะ อันนี้เป็นปักชำด้วย ขุยมะพร้าวนะคะอันนี้เป็นปักชำด้วยทรายนะคะ3ต้นสุดท้ายนี้เป็นทรายหมดเลยค่ะ จะเห็นว่าถ้าดูอย่างนี้แล้วเนี่ยปักชำด้วยน้ำเนี่ยเจริญเติบโตรากค่อนข้างยาวแล้วก็เยอะนะคะ แต่ถามว่าถึงความสดชื่นแล้วแต่ละวิธีนะคะต้นน้องก็สดชื่นนะคะ ไม่เหี่ยวเฉาเลยค่ะนะคะ แล้วก็อันนี้เอาลงปลูกได้เลยค่ะ คุณยายก็ทำให้ดูทั้ง3วิธีท่านผู้ชมจะได้เลือกนะคะ เอาไปใช้ให้ ตามที่แต่ละท่านชอบนะคะ ชอบวิธีไหนสะดวกวิธีไหน มีวัสดุปลูกอะไรบ้างที่มีอยู่แล้วนะคะ ก็สามารถทำได้เลยค่ะ ฤาษีผสมเนี่ยจะเป็น ต้นไม้ที่ใบสวยมากเลยนะคะ มีหลากหลายพันธุ์นะคะ แล้วก็หลากหลายสีสัน ถ้าเราปลูกไว้เยอะๆสวนของเราก็จะสวยงาม วิธีการขยายพันธุ์ที่คุณยายเล่าให้ฟังนี้ก็ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ง่ายค่ะทั้ง3แบบ เลือกนำไปใช้กันได้เลยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้คุณยายด้วยนะคะ แล้วพบกับสาระดีๆกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ